Sorry ass D J.
Hello everyone. How are you today? Can you speak English? Welcome English class with Teacher Naj. วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ do you ตามด้วย verb หนึ่งที่ไม่ผัน ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ Let's study with Teacher Naj.
I dare you to fix me.
Do you miss me? คุณคิดถึงฉันไหม Do you drink coffee? คุณดื่มกาแฟไหม Do you speak English? คุณพูดภาษาอังกฤษไหมคะ Do you read a book? คุณอ่านหนังสือไหมคะ Do you watch television? คุณดูทีวีไหมคะ Let's practice. หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อย ให้นักเรียนอัดวิดีโอนะคะ อัดวิดีโอส่งการอ่านออกเสียงของนักเรียน อาจเป็นคลิปวิดีโอตัดต่อ หรือใช้คลิป TikTok ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนขอให้นักเรียนอ่านออกเสียง Speak English นะคะ อย่าลืมนะคะ Teacher Naj รอตรวจอยู่นะคะ Thank you so much.
Sorry ass D J.